และนี่ก็คือผม แต่เฮ้ย นี่มัน Roblox อวตาร noob นี่หว่า ซึ่งนั่นก็เป็นแผนของเราในวันนี้ เนื่องจากตอนนี้ในเกม Grow a Garden ได้มีอีเวนต์ทำอาหาร และเราต้องใช้วัตถุดิบทั้งหมด 5 ชนิดในการปรุง 1 เมนู นี่ฮาวซึ่งผมจะเอาวัตถุดิบทั้ง 5 ชนิดนี้มาจาก ใช่แล้ว ผมจะขโมย ซึ่งผมจะไปขโมยผลไม้อะไรได้บ้างนั้น เราไปติดตามดูกันในคลิปได้เลย spoil นะครับว่ามันมีผลไม้ที่แบบทับ ทับ
ทับพ่อมึงตาย
โอ้อะไรวะเนี่ย นี่มันแกนทัวร์ผมไม่รู้เขาพูดอะไรด้วย แต่ผมรู้สึกไม่ปลอดภัย และพอผมไม่ได้รู้สึกไม่ปลอดภัย ผมจะเรียก ไปเลย Sir Platinum Steel กูอยู่ไหนเนี่ยดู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  มันรู้ ไอ้เช่ ผมจนตรอกมา10 นาทีแล้ว ยังไม่เจอเลย <laughs> Speak of the devil โอ้ยสัตว์แย่แล้ว และแม่งเสือกมี multiple choice ถือให้กูเลือกตอบกขคงหรือว่าเขาอาจจะปกป้อง เพชรที่แท้จริงอยู่ในนี้ก็ได้ ผมจะทำการแอบเข้าไปในสวนเขารอพอหุ่นยนต์อยู่เงียบๆไปดีกว่านะไอ้นางโง่ทำทางขึ้นให้ฉันด้วยอย่างนั้นเหรอ ทางขึ้นเริ่มแปลกๆแล้วทางขึ้นไม่มึงไม่ใช่ทางขึ้นแล้วไอ้สัตว์ที่กูโกงไม่เป็นอย่างนั้นนะ พอมาถึง ดินแดนอเมซอนแล้วไอ้นี่คือ สิ่งที่เราต้องการเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้น ส่งข้อความเลย ส่งข้อความได้เลย ผมอยู่บนนั้นแล้ว ผมอยู่ข้างในนั้นอ่ะ ผมไม่รู้ผมยังไง ผมอยู่ข้างในนั้นคุณรอดูการพังทลาย Umbrella จากภายในได้เลย ไม่ใช่อันนี้ดิ อันนี้แหละ ใช่ไหมอันนี้แหละ เอาละปุ้งหายเลย แล้วผมก็ออกไง ผมทำลายถูกไหม ไม่นะ ผมขโมยผิดอันอย่างนั้นเหรอต้องขโมยอันนี้ แต่มันมีอันนึงซ้อนไว้ เชี่ยไอ้เชี่ยเขาเป็นแรงการปลูกไอ้ต้นนี้กันวะ รู้อะไรไหมผมจะขโมยทั้งสองอันเลย
เฮ้ย ทำไมอันใหญ่จังวะ
So many bug เอ็กเขาชมผมอ่ะ ขอบคุณนะ ผมเชื่อผมขโมยสองอันไม่ได้ ผมขโมยได้แค่อันเดียว เด็ดเลย ความเงียบ เขาก็ออกไปเลยเขาเพิ่ง ชมสวนผมอะเชื่อผมไม่รู้ว่าแบบ เฮ้ย
What the dog doing?
Damn, boy!
โอ้ my god ก็จะ AFK นะแบบคิดว่าพรุ่งนี้จะกลับมาเจอของดีแน่ๆ I'm sorry little one.
The next day.
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้เห็นนานมากไอ้ต้นนี้ Star Platinum โอ้แบตเตือนโอ้มันบางอะ ออกเกมเลย What the hell ตามไม่นำเข้ามาละ Star Platinum ได้เลงไปที่ ต้น ฮอนมาชอนไรโนชรูมส้นตีนในนี้แล้ว แล้วเขาก็ทำการซื้อมันไป แล้วเขาก็กดเต้นฮะรอเล่นกดเต้นไม่ได้โอ้ my god ฉันเสียใจด้วยนะเพื่อนยาก นายคงจะทำงานในส่วนนี้มานานแล้วสินะ ฉันเสียใจจริงๆว่ะไอ้กรวกเอ้ย แล้วผัวกลับมาใน ID หลักของผม หรือที่เรารู้จักกันในนามของ Star Platinum นั่นเอง ผมจะทำการเอาของทุกอย่างที่ผมขโมยมา มาปรุงให้เชฟหมูกินนะฮะ ดูซิว่าจะได้อะไร ผมไม่รู้ว่ามันจะออกเป็นเชี่ยอะไรด้วยซ้ำนะและนี่ก็คือผลไม้ที่ผมได้ไปลักขโมยมานะ การขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ผมได้บทเรียนหลายๆอย่างจากคลิปนี้แหละ หลักๆก็คือได้จากไอ้เจ้านี้ ผมรู้สึกผิดจริงเลย โอเคฮะได้เวลาให้เราจะเอามาปรุงกันแล้ว ใส่ไป ใส่ไป โอ้ my god ใส่เข้าไปฮะ ใส่ลงไป 45 นาทีฮะ sweet tea นะ เหมือนว่าจะออกเป็น sweet tea เดี๋ยวคงไม่มานั่งรอกันใช่ไหมทุกคนงั้นเราจะจ่าย 39 Robux เพื่อเอาชาของเรามา ว้า นี่คือชาที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเห็น มันมาจากความผิดบาปของผมทั้งหมด Watering can ได้ประมาณ 10 11 อันปะ แม่งไม่คุ้มเลยสัส อย่าไปหาทำนะ ไม่คุ้มเลย ผมบอกเลยนะว่าเอาเวลาและเอา Robux ไปทำอย่างอื่นดีกว่า นะครับ คุณจะได้มิตรภาพ คุณจะได้เพื่อน คุณจะได้อะไรด้วยนะครับ